สองวิธีกรีดยางยังไงไม่ให้ยางมันไหลนานเกินไปไม่ให้เปอร์เซ็นต์มันลดเยอะนะครับในช่วงที่ยางผลัดใบช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับสวัสดีครับผมภูมิครับในช่วงที่ยางผลัดใบช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำยางมันไหลเพิ่มขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงเหตุและผลเป็นยังไงย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆในเพจข้างล่างนะครับเลื่อนไปดูครับหรือใน YouTube ก็กดเข้าไปดูในช่องแล้วก็กดที่หาในวิดีโอนะครับผมทำคลิปอธิบายไว้แล้วครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักๆสองอันนี้ครับว่าเฮ้ยทำไม เอ่อเราจะแก้ไขมันได้ยังไงบ้างครับถ้ามันออกเยอะจังเลยไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้พาราไวท์หรือใช้ไม่ใช้อะไรเนี่ยบางคนก็จะเจอปัญหาว่าโอ้มันออกเยอะไหลนานเกินไปแล้วไม่อยากให้มันไหลนานแบบนี้จะปรับวิธีการกรีดยังไงนะครับ รวมถึง เอ่อเปอร์เซ็นต์ที่มันลดลงในช่วงนี้เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันลดเยอะจนเกินไปรักษาระดับของเปอร์เซ็นต์ให้มันได้นะครับ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของปรับวิธีการกรีดแล้วมันก็จะดีขึ้นได้ครับเพราะว่ามันไม่มีใบในการสร้างเนื้อยางนั่นเองครับกลับไปดูคลิปเก่าผมแล้วจะเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่า ในเมื่อน้ำยางมัน ไหลดีอยู่แล้วโดยธรรมชาติในช่วงนี้นะครับไหลดีอยู่แล้วออกเยอะอยู่แล้ว วิธีการที่เราจะมาปรับในหนึ่งวิธีการแรกนะครับเรื่องของการกรีดไม่ให้มันไหลนานเกินไป ก็คือเราต้องกรีดให้มันตื้นลง นะครับปกติเนี่ยในช่วงฤดูกาลปกติเราพยายามกรีดที่จะให้เห็นน้ำยางและได้น้ำยางเยอะที่สุดอยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ยถ้ายางเรามันออกเยอะออกเยอะมากจนรู้สึกว่าฉันกลัวเหลือเกินน้ำยางออกเยอะ นะครับวิธีการก็คือแทนที่เราจะกรีดเข้าหาแกน เหมือนเดิมเราก็สามารถปรับถอยมีดออกมาได้อีกนิดหน่อยครับเพื่อลดปริมาณการออกของน้ำยางปริมาณน้ำยางก็จะออกน้อยลงนิดหน่อย และการไหลก็จะใช้เวลาสั้นลงกว่าเดิมครับเป็นเหตุผลชัดเจนครับผมเคยบอกกับหลายคนว่า ยางสวนเนี้ยที่ผมกรีดกับแฟนเนี่ยกรีดคนละแถวนะครับแฟนผมกรีดแถวนึงผมกรีดอีกแถวนึงปริมาณน้ำยางเนี่ยได้ใกล้เคียงกันแต่แถวที่แฟนผมกรีดเนี่ย ยางจะหยุดไหลช้ากว่าอย่างชัดเจนเลยจะเห็นทั้งแถวเลยเพราะว่าระดับการกรีดของแฟนผมเนี่ยเขาจะกรีดค่อนข้างลึกกว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชี้ได้ชัดเลยนะครับว่าเมื่อเราเจอปัญหาอันนึงอันใดก็แล้วแต่ที่ทำให้ยางมันไหลเยอะขึ้นเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรใช้พาราไวแล้วยางมันไหลเยอะขึ้นแล้วเราอยากให้คุมปริมาณในเมื่อมันออกดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปกรีดลึกเมื่อไม่ต้องกรีดลึกก็ลดโอกาสการบาดการไหลของน้ำยางก็จะใช้เวลาน้อยลงเมื่อมันไม่เฉียดกับท่อน้ำเลี้ยงนะครับปริมาณน้ำเลี้ยงที่ออกมาปะปนมันก็น้อยลงหรือไม่ออกมาเลยดังนั้นเนี่ยคุณภาพของน้ำยางก็จะดีขึ้นด้วยนะครับยางไหลน้อยใช้เวลาไหลน้อยลงได้ความเข้มข้นของน้ำยางเพิ่มขึ้นด้วยตรงนี้นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งเรื่องที่สองที่จะทำให้เรารักษาระดับของคุณภาพน้ำยางหรือว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางไม่ให้มันหล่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 นลงไปเยอะในช่วงนี้นะครับแน่นอนครับในช่วงนี้ผมทำคลิปอธิบายแล้วว่าเมื่อมันไม่มีใบครับไม่มีแหล่งที่จะสร้างเนื้อยาง อาหารต่างๆที่มันสะสมไว้ตามต้นเนี่ยมันก็จะใช้จากส่วนนี้เท่านั้นนะครับที่มาสะสมไว้ที่ต้นมาสร้างเป็นเนื้อยางดังนั้นเนี่ย มันไม่มีตัวช่วยที่จะมาสร้างเนื้อยางใหม่ๆเลย วิธีการที่เราจะทำให้รักษาระดับของเปอร์เซ็นต์น้ำยางไว้ได้อันนึงก็คือว่าลดวันกรีดลงนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะคือเราลดวันกรีดลง ปกติเราอาจจะเคยช่วงฤดูกาลปกติเรากรีดแบบสามพักหนึ่ง สองพักหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ครับ ให้เราลดวันกรีดลงจากเดิมที่เรากรีดอยู่ครับ ถ้าเคยกรีดแบบสามพักหนึ่งก็ปรับมาเป็นสองพักหนึ่ง จะทำให้คุณภาพของน้ำยางเราเพิ่มขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ คุณปริมาณน้ำยางในวันแรกที่เราไปกรีดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ยางเราก็จะ ไม่มีปัญหา โดยเฉพาะคนที่กลัวว่าเอ้ยมันออกเยอะขนาดนี้ออกนานขนาดนี้มันจะตายนึ่งไหมมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราปรับลดวันกรีดลง มันก็จะช่วยรักษาระดับของเปอร์เซ็นต์ให้ยืนอยู่ในระดับที่ดีนานไปนาน กว่าคนที่ตัดแบบต่อเนื่องต่อเนื่องกรีดแบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นสองวิธีที่สามารถทำได้เพื่อให้น้ำยางเราใช้เวลาไหลในการไหลเนี่ยน้อยลง ไม่ไหลยาวนาน ไม่ไหลจนน่ากลัว หรือไม่ออกเยอะจนน่ากลัว และก็ไม่ทำให้คุณภาพของน้ำยางหรือเปอร์เซ็นต์น้ำยางนั้นลดลงครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์กันเยอะๆหน่อยครับ เพื่อที่จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ใครมีประสบการณ์เคยเจอแบบไหน เคยเจอปัญหาแบบเนี้ยกังวลใจไหม แล้วแก้ปัญหาด้วยวิธีการยังไงนะครับ ก็ทักทายมาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ